เหล้าเป็นปัญหาใหญ่ไหม
ใช่ครับเหล้าเป็นปัญหาใหญ่อยู่นะ
ก็คือที่เขาเคยโฆษณากันว่าจนเครียดกินเหล้านี่เป็นเรื่องจริงเลยใช่ไหม
ใช่
จริงๆเลยนะ
คุณอยู่สบายเนาะคุณไม่เข้าใจเหรอ
โอนตังไปให้พ่อแม่ใช้ทางบ้านได้ใช้
นั่นคือความหมายของ
ความหมายของเรา เห็นเมียยิ้มให้ ลูกยิ้มให้แล้วก็วิ่งมากอดเรา มีกำลังใจ มีกำลังใจมาก
ความรักคืออะไรบอกรักกันที่ใต้ต้นอะไร
โอ้โห ไม่รู้จะตอบยังไงดิ เราก็มีความจริงใจด้วยกัน
ที่เขาล่อคนมาจ้างกันมันแถวไหนล่ะครับ ที่นี่คือย่านซอยกีบหมูนะครับ ไม่รู้เคยได้ยินกันหรือเปล่าแต่มันเป็นแหล่งที่ แรงงานฟรีแลนซ์จำนวนมากนะครับมานั่งริมถนนแล้วก็รอให้มีคนมาจ้าง ในทุกๆวันครับ จะเป็นงานอะไรก็ได้เลย คนไปหมดแล้วพี่ตอนนี้ พี่เอ็นมานั่งทุกวันเลยป่ะครับ
ครับผมมานั่งทุกวัน
ปกติเขามากันกี่โมงแล้วแบบใครมาจ้าง
ประมาณตีห้า
ตีห้า มีงานประเภทไหนมาจ้างบ้างครับ
ก็ทุกงานทุกประเทศเลยทุกงาน
เช่นอะไรครับ
ก็งานพวกงานปูนงานกระเบื้องงานก่อฉาบส่วนมากมาจากกัมพูชาเยอะคนไทยไม่ค่อยมีครับ
แล้วรอบล่าสุดที่ประเทศทะเลาะกันเนี่ยมีผลอะไรกับชีวิตเราไหมฮะ
ไม่รู้
ไม่ได้ตามข่าวเลย
ไม่ตามไม่ได้ดู ผม
ส่วนใหญ่เขากลับเป็นกี่โมงครับ
ส่วนใหญ่มาสู่ข่าวแล้วส่วนใหญ่กลับไม่เกิน2 โมง
2 โมงคือ8 โมงใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อ
มันแล้วแต่วันพี่
แต่วันเสาร์อาทิตย์งานมันน้อยใช่ไหมครับ
งานน้อย
อ๋อนี่ผมทำรายการกันอยู่ถ้าคุยกับพี่ได้ไหมสัก10 กว่านาทีว่างกันหรือเปล่าได้เนาะโอเค
ผมก็ได้
ตมก็มาไล่นะมาไล่จับเขมิ้น มันก็วิ่งกันตาม วิ่งเข้าบ้าน มันคนต่างด้าวอะพี่ คนไทยตกงานแล้วก็ได้ไปบ้างไม่ได้บ้าง ให้เขมรนั่งแท็กซี่ไป โอเค ครับผม
สุดยอด
คือคนไทยตกงาน
พี่เต้ยอยู่ที่นี่มานานเนี่ยครับ
4 ปีครับ
4 ปี อะไรทำให้มาเริ่มอยู่ที่นี่ ใครชวนมา
พ่อพามาพี่
คนที่บ้านต้องทำอย่างนี้กันเยอะไหมคือไม่มีงานที่บ้านแล้วก็ต้องเข้ากรุง
แล้วแต่จังหวัดครับพี่เขาจะไม่อยู่บ้านครับพวกวัยรุ่น
เพราะที่บ้านไม่มีงานเลย
ใช่ครับไม่มีครับ
คนที่มาถึงที่นี่ตอนแรกเนี่ยถ้าอยากได้งานเขาต้องทำยังไงกัน
เขาก็มานั่งอยู่ตรงนี้แหละครับต้องตื่นตั้งแต่ตี 4 ตี 5บางวันพี่ ตื่นตั้งแต่ตี 4 ตี 5ครับมาหางานครับ
ครับ
จะมีผู้รับเหมามารับลงรถมาปั๊บจะอยากได้ช่างไฟช่างปูนช่างอะไรอย่างนี้ครับเขาจะมาหาเองเลยครับ เขาจะมาถาม
ช่างมีกี่แขนง
ช่างเหล็กเรียกว่าช่างเหล็กเลยไป
ทาสีนี่ถือเป็นช่างไหม
ช่างครับ
ช่างทาสี
ช่างสี
มีช่างอะไรครับ
ช่างไม้
ช่างไม้
กระเบื้องกับหลังคาเหมือนกันพี่
อ๋อโอเค ถ้าเทียบกับมายืนแบบเนี้ยรองานกับไปอยู่กับบริษัทรับเหมาเลยแล้วก็ได้งานประจำไปเลยอย่างเงี้ยอันไหนมันแตกต่างกันยังไงครับผม
ค่าแรงมันต่างกันพี่ทุกวันนี้ประเทศไทยเท่าไหร่ครับ430
ถ้าเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้ประมาณ800
แล้วแต่ช่างครับกรรมกร700ช่าง800ครับ
อ๋อ
ช่างเชื่อมก็900คนรู้จักกันอย่างนี้ปั๊บใช่ไหมล่ะพี่ เวลาเขามองงานมาอย่างนี้ปั๊บมีงาน2-3 วันเขาก็ไปด้วยบางวันก็งานหนักบางวันก็งานเบาพี่ บางวันก็ไปเทปูนมันแล้วแต่คนพี่
ครับ
แล้วแต่หน้างาน
ก็ต้องรักษา connection ไว้
ใช่ครับ
แล้วอย่างพี่เองเนี่ยใน เดือนหนึ่ง30 กว่าวันเนี่ย มีคนจ้างเรากี่วัน
มันแล้วแต่พี่ แล้วแต่ความอดทน ถ้าทำงานไม่ดีเขาก็ไม่จ้างครับ ต้องไปหางานใหม่ คนทำงานดีก็ทำครับบางวันไปกินเหล้าบ้างพี่มีกินเหล้ากินอะไรบ้างเมาเหล้าไปกินหน้างานกินเหล้าเขาก็ไม่จ้างวันพรุ่งนี้เขาก็ไม่ให้ไม่ไปอีกพี่
เหล้าเป็นปัญหาใหญ่ไหม
ใช่ครับเหล้าเป็นปัญหาใหญ่อยู่นะ
ที่งานเราก็ตกงานเนาะคุณซีเรียสคุณไม่เข้าใจ
ก็อยากเข้าใจอยากเข้าใจ
หาตกงานแล้วต้องซีเรียสคุณไม่รู้เรื่อง ตกงานก็ซีเรียสก็ต้องรองาน
เข้าแพงไง
ใช่ค่างาน
ก็คือเครียดใช่ไหมครับ
ใช่ ครับผม
ก็คือที่เขาเคยโฆษณากันว่าจนเครียดกินเหล้านี่เป็นเรื่องจริงเลยใช่ไหม
ใช่
จริงๆเลยนะ
ซีเรียสต้องหาอะไรแก้ได้ไหม ใจในจุดนี้คุณอยู่สบายเนาะคุณไม่เข้าใจเหรอ
มีรถคันเดียว ครับ จะไม่ให้ผม คิดหนังได้ไง
ผมอยู่ประมาณ10 กว่าปีแล้ว ค่าแรงดี ค่าแรงสูงใครก็มาอยากอยู่กีบหมู
อย่างวันนี้คือตกงาน
ตกงานเลย
เมื่อเช้ามานั่งรอแล้วไม่ได้งานเลย
ไม่ได้งานไม่เครียดครับ
เอาแล้วครับหน้าพี่เครียดมากเลยเนี่ยไม่ได้เครียดเหรอ
ก็หาเหล้าซะหน่อยเป๊กซะหน่อย
ภาระของพี่อ๋อยคืออะไรบ้างฮะ
พ่อแม่ทางบ้านล่ะลูกเมียล่ะ ต้องส่งยอมอดแล้วเวลาไม่มีตังค์เนี่ยเหลือตังค์ 3,000 โอนไปให้พ่อแม่ ยอมอดท้องแห้ง ทุกคนมีภาระ
ตอนเราได้ทำเพื่อพวกเขาเรารู้สึกยังไงครับ
ภูมิใจดิ เราทำหน้าที่เราเต็มที่แล้ว โอนตังไปให้พ่อแม่ใช้ทางบ้านได้ใช้
นั่นคือความหมายของ
เรา
เมียเป็นคนยังไงบ้าง
ก็ คนพื้นบ้านนี่แหละ
ถามงี้ดีกว่าเขาน่ารักที่สุดตรงไหน
เอาเป็นว่าเขาจริงใจกับเรา
เออ
เป็นแม่บ้านที่ดี เป็นแม่บ้านที่ดี ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกอะไรเป็นแม่บ้านที่ดีสำหรับเรานะ
ตอนแรกเจอกันได้ยังไงจีบเป็นยังไงครับ เล่าให้ฟังหน่อยอยากรู้ จีบเป็นยังไงจีบเป็นยังไงพาไปเที่ยวไหน
ฮะ
พาไปเที่ยวไหน เออสักหน่อยนะสักหน่อย
ไม่รู้จะพูดยังไงล่ะ คนเรารักกันเนาะ ก็จีบกันตามธรรมดานี่แหละผมรักคุณนะ
โอ้ยยา บอกรักกันที่ใต้ต้นอะไร
ไม่รู้จะตอบยังไงดิ ไอ้เราก็มีความจริงใจด้วยกันผมรักคุณเด้อ ให้พ่อแม่ไปสู่ขอ
มีลูกด้วยกัน3 คน
ครับ
ลูกอายุเท่าไหร่บ้างครับตอนนี้
25
โอ้
ตัวเล็ก23รองลงมา21โตแล้วหมดภาระแล้ว
ตอนอุ้มครั้งแรกรู้สึกยังไง
ภูมิใจเลยว่าลูกเรานี่ น้ำตาไหลร่วง
แล้วก็อยากดูแลเขามากๆเลย
ใช่ น้ำตาไหลนะซึมกูเห็นอุ้มลูกเนี่ยทุกคนน่ะ น้ำตาไหลนะ กูมีลูกกับเขาแล้วเป็นพ่อกันแล้วนะกู น้ำตาไหลนะผมพูดจริงนะ น้ำตาไหลพี่ กูเป็นพ่อคนแล้ว พ่อ บางทีบางครั้งนะพี่ จะพูดให้ฟังนะขนาดเขาโตแล้วนะพ่อมากอดเราหอมเราไอ้เราก็อายคนรอบข้างนี่หนูไม่แคร์หนูไม่แคร์ค่ะพ่อหนูรักพ่อนะไอ้เราก็ อายคนรอบข้างนี่
แล้วดีใจไหมครับ
ภูมิใจนี่น้ำตาไหลร่วง
ความรักคืออะไร
ความหมายผมนะ ความอบอุ่นแล้วก็จริงใจต่อกันซื่อตรงต่อกัน
ไม่ว่าจะอยู่ห่างกันแค่ไหน
แล้วก็โทรหา ทุกเย็นอ่ะโทรหากันกินข้าวอะไรเนาะเย็นนี้นะ
จะคุยกันทุกวันเลยนะฮะ
น้ำตาไหลร่วงอ่ะ ตอนนี้ แม่กำลังแกงปลาค่ะ พ่อกินข้าวยังเพิ่งเลิกงานมา
หายเหนื่อยเลย
หายเหนื่อย
แปลว่านานๆเจอกันที นะ
ปีใหม่สงกรานต์ก็กลับไปเยี่ยมบ้าน คนอีสานก็อย่างนี้เนี่ยพี่ก็รู้
ครับ
ปีใหม่สงกรานต์กลับบ้าน พอหลังจากสิ้นปีใหม่สงกรานต์กลับมา
วนเวียนไป
วนเวียนไปนี่แหละคือวิถีชีวิต วัฏจักรกีบหมูก็อย่างนี้แหละ
อ่า
อยู่คนเดียวก็พอแล้วพี่กินข้าวอิ่มนอนหลับสบายก็พอแล้วผม บางวันผมกินเหล้าขาวตั้งแต่9 โมงถึง3 ทุ่ม
อ่า
ครับบางวันแล้วแต่ผมวันไหนผมมีทรัพย์มีกำลังพอซื้อพอกินผมก็อยู่ วันไหนผมไม่มีผมก็ไม่อยู่
เดี๋ยวก่อนจากกันไปนะฮะมีเล่นนิดนึงทุกเทปเราจะให้จับคำถามนิดนึง
ไม่
ถ้าเลือกช่วงเวลาหนึ่งที่คุณอยากหยุดเวลาไว้ได้ คุณจะเลือกช่วงเวลาไหน
อ๋อ ก็อยากอยู่กับคุณครูนั่นแหละครับ
แล้วครับทำไมอะครับ
เพราะเมียผมเป็นครูไงครับเขาทิ้งผมไปแล้ว ไม่ใช่เมียเก่าไม่แต่งกันเราอยู่ด้วยกันจนเขาเป็นครูพี่ เสาร์อาทิตย์อะเสาร์อาทิตย์เขาขี่รถมาผมจากชัยภูมิมาขอนแก่น
เพื่อมาหาพี่เลย
ใช่ครับ ทุกวันเลย8 ปีพี่ ตั้งแต่ม.3อ่ะ จนเขาได้เป็นครูแล้ว ผมก็ว่าผมก็ตัดจอยไปเลยว่าผมไม่ดีไปหาคนใหม่ซะ
อ๋อเราเป็นคนบอกเองเลย
ใช่ครับ
แล้ว
ตอนนี้ก็ยังมีเฟซกันอยู่แต่ไม่คุยกัน เขาก็ดู story อย่างนี้อยู่ครับ
แล้วตอนนี้ถ้าเราพร้อมแล้วเราอยากกลับไปหาเขาไหม
ก็ไม่อยากกลับไปหรอกพี่ ก็ขอให้เขามีคนที่ดีๆไปดีกว่าพี่
แล้วตอนเราตามดูเขาไหมว่าเขาสอนใคร
ก็ดูครับ ก็ยิ้มให้เขา แต่ไม่คุยกันนะพี่ ไม่ทักไม่อะไรเลย
แค่นี้ก็พอแล้วเหรอฮะ
ใช่ครับ ให้เขาอย่างนั้นดีกว่า ครับ แค่นี้ก็พอใจแล้วครับ เขาก็ทักมาอยู่แต่ผมก็ไม่คุยด้วย
แต่ไม่ได้เป็นเพราะไม่รักนะ
ไม่ครับ ก็ไม่รู้ผมไม่รู้ ผมว่าผมไม่ดีพอ ครับ
มีอะไรที่อยากกลับไปแก้ไขไหมครับ หรือว่า
ก็อยากกลับไปอยู่พี่ แต่ว่า ผมคงหมดโอกาสแล้วมั้งพี่
หยิบคำถามมาหน่อย อันไหนก็ได้ฮะเออเสี่ยงทายเสี่ยงทาย
เกมอะไรครับ
ก็เป็นคำถาม เออ เราอยากรู้ว่าจะถามว่าอะไร
สิ่งสุดท้ายที่ทำให้คุณร้องไห้คืออะไร เบิ้งผมคิดก่อน
เมื่อกี้พูดเยอะนะว่าน้ำตาไหลรินเนี่ย
ก็มีคำตอบเดียวนะพี่ เห็นเมียยิ้มให้ เห็นเมียยิ้มให้ ลูกยิ้มให้แล้วก็วิ่งมากอดเรา คือความอบอุ่นมาก มีกำลังใจ มีกำลังใจมาก เหมือนมียาวิเศษเลยลูกเมียมากอด ลูกมากอด เมียมากอด เหมือนมีกำลังใจนะ เป็นยาวิเศษเลยล่ะ
ตักก็บอกแล้ว
ครับผม นี่คือคำตอบครับ
ขอบคุณมากครับลุงอ๋อย เดี๋ยวก่อนแยกกันขอถ่ายภาพ slow motion สวยๆนะฮะอันนี้จะจบจริงแล้วใช้เวลาเยอะแล้ว
ครับผม
ได้ครับ
เดี๋ยวผมขอถ่ายภาพสวยๆสักภาพนะนั่ง
ได้ครับได้
เดี๋ยวยืนอยู่แถวๆนี้ก็ได้
ได้ครับ
Well, Caracas had a dark time.
Que esto en este momento se ha convertido como en una gran pesadilla la cual queremos despertar.